โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม Bossabig Studios วันนี้เราเข้ามาอยู่ในเกม มายคราฟ กันอีกแล้วแล้วนะ อันนี้เรา เฮ้ยไอ้ตัวอะไรเนี่ย โอ้ มันกอดท่านผู้ชม อ๋อไอ้นี่ ผมลงผมลง add-on มาท่านผู้ชม นี่ add-on ผมมีสองอันนะเออ ไข่ lucky block แล้วก็ รถถัง โอเค เดี๋ยวทดสอบรถถังมหาปลัยก่อน โอเค ในพื้นที่ราบอย่างนี้มันมันคงใช้ไม่ได้ผลเท่าไหร่ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ใช้ ในสภาพภูมิประเทศที่มันเป็น ยังไงเดีย แบบพวก เนินอะไรเงี้ยท่านผู้ชม โอเคเรามาไข lucky block ต่อ โอ้มันเสกความน้องหมูท่านผู้ชมโอ้ my god แล้วออกมาเป็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะท่านผู้ชม เนี่ย ได้รถไฟอีกแล้ว โอ้เอ้ยผมได้เซตอาวุธ ท่านผู้ชม เออ คาแกะ นี่ยิงแม่งเลยนะ ไอ้ชุดสีแดงๆนะท่านผู้ชมมัน มันก็คือ กระสุนปืนนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลงไปดูไป อ้าว เอ้าตายเฉย โอเค โอเคผมก็อัญเชิญ เอ๊ะอัญเชิญไม่ใช่อะ เมื่อกี้ผมก็เปิด lucky block ได้ไอ้ไอ้พวกนี้แหละเออ โอเคผมได้ปีกมาแล้วท่านผู้ชม โอ้ได้เกาะด้วย เยี่ยมเลย เออ คันนี้ว้าวุ่นเลยท่านผู้ชม ว้าวุ่นเลยทีนี้ ไม่มีที่เก็บซะแล้ว ไปถึงที่เก็บช่องเลยนะท่านผู้ชม เออสมเด็จเจ้าของไม่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผม จะไล่ ไล่เก็บของเลยกัน โอเคเดี๋ยวผม จะสร้าง Wither อยู่ว่ะ สร้าง Wither ใช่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 สร้าง Wither เออ โอเค เอ๊ะหรือว่าสร้าง iron golem ดี ไม่สร้างดีกว่า Wither เดี๋ยวผมขอหาฟักทองก่อน โอเค เอาเหล็กก่อน โอเคเจอแล้วฟักทอง หิมะ หิมะไว้สร้าง snow golem นี่สร้างหลายๆตัว โอเค เออมาก็ขายพวกไอ้พวกนี้ได้อะ แต่ผมไม่รู้คือตัวอะไรนะ ที่รู้ฆ่าได้อะ โอเค อ้าว เอ๊ะ เออ โอเค เราก็สร้าง ไอ้พวก snow golem กับ iron golem มาแล้ว เดี๋ยวเราจะสร้าง Wither ต่อนะเออ โอเคผมจะต้อง craft อาวุธที่ที่รุนแรงที่สุดให้ได้ โอเคผมต้องไปฆ่าพีเตอร์แล้วล่ะท่านผู้ชม โอเคติดพิษไม่เป็นไร เราฆ่ามันให้ได้เลย มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเราเราปล่อยมันไม่ได้ท่านผู้ชม เดี๋ยวขอ ปรับเวลาก่อนแล้วกัน เป็นกลางวัน สัตว์ แม่ง มันสุ่ม สุ่มให้กูได้ก็ไม่รู้ เอ้า นี่ นี่เอาไปกิน อ้าวอ๋ออ้าวฟันไม่โดน นี่ นี่โดนละ สงสัยผมคงต้องใช้งานรถถังแล้วล่ะ โอเค โอ้ง่ายจัง โอ้ รถถังพังง่ายแท้ เอ๊ะ เออวันนี้วันนี้ทำอะไรอ่ะฆ่าฆ่าพี่เตอร์ลงคลิปอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ย มันเริ่มมันเริ่มไว้นี่แล้วท่านผู้ชม มาปล่อยลูกสมุนมันมาท่านผู้ชม skeleton ดำ เออ แลกอินสเปค เอองั้นงั้นผมก็ขอข้ามก่อนนะครับท่านผู้ชม ระหว่างที่ผมฆ่า Wither นั้น เดี๋ยวถ้าผมฆ่า Wither เสร็จผม ผมจะไอ้นี่ต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวขอฆ่ามันก่อน โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้ว จากที่ผมตั้งใจจะฆ่า creeper เอ้ยไม่ใช่ ผมจะฆ่า Wither เออ แต่ผมยกเลิกดีกว่า เออ ถ้าผมฆ่ามันต่อไปแล้วก็โทรศัพท์ผมคงจะพังแน่ละ มันแหลกเหลือเกิน โอเค อันนี้ อันนี้ไอ้ที่ผมเคยพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมว่ารถถังมันถ้ามันอยู่บนที่ราบมัน จะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่อ่ะ โอเค อันนี้ผม จะมาโชว์ใน พื้นที่ พื้นที่ภูมิประเทศนี้แหละ โอเค อันนี้ผมเข้ามาอยู่ในรถถังแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะลองยิงปืนนะหนึ่งสองสาม นี่ไงล่ะ โอ้ โอเคเจอหมีตัวหนึ่ง เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเนี่ยน้ำแข็งติดไฟ โอเค เรา ไม่ต้องกระโดดออกไปแล้วเดี๋ยวเราลองเป็นเครื่องบินนั่นดีกว่า โอ้สงสัยรถใหญ่เกินไปเข้าไปไม่ได้เลย โอเค เจอ เห็นตรงสีแดงไหมท่านผู้ชม ไอ้ผมกำลังยิงหมีอยู่วะ โอเคข้ามหมีสำเร็จแล้ว ตามไปเลย โอ้โห โอ้ท่านผู้ชมมัน มันยัง ว่ายบนน้ำได้ท่านผู้ชม ลองดูดิ เจ๋งแค่ไหนอะ โอ้พอมันยิงในน้ำมันมันไม่ค่อยเป็นอะไรด้วยท่านผู้ชม โอเค ไม่รู้ขึ้นข้างบนได้เปล่านะ แต่ลองดูก็แล้วกัน โอเค ก็ได้ข้อสรุปมาแล้วว่ามันมาขึ้นข้างบนไม่ได้ท่านผู้ชม โอเค ก็ทิ้งตรงนี้ดีกว่า โอเค แล้วเราจะไปหาพื้นดินกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวสักครู่ โอเค หาเจอแล้ว เฮ้ย แต่มันก็เป็นเกาะอยู่ดีอะท่านผู้ชม สงสัย ที่พึ่งสุดท้ายคือแผนที่แล้วล่ะท่านผู้ชม โอเค รู้สึกเหมือนเราจะใกล้ขึ้นเข้ามาทุกทีแล้ว โอ้ อ้าว ไอ้ก็เกาะ โอ้ เราดูพื้นดิน อ้าว เออ เออ โอเค วาดแผนที่ขึ้นมาใหม่ เอ๊ะ ไม่เป็นอย่างนี้อ่ะท่านผู้ชม เอ้า สุ่มได้ซอมบี้เฉย โอเค อันนี้คือ lucky block นะท่านผู้ชม แต่มันกลายเป็นหมูซะงั้น โอ้ยโอ้โห หวานเจี๊ยบ เจอไอ้นี่ด้วยท่านผู้ชม อะไรวะ เหล็ก โอ้ เต็มเลยท่านผู้ชม ดู ว้า อุ้ยระเบิดท่านผู้ชม เฮ้อระเบิดสองเท่าเลย โอเค เนี่ย ก็นี่แหละท่านผู้ชม ฮะ โอเค เดี๋ยวขอปรับเวลาก่อนนะท่านผู้ชม โอ้ ช็อกเกอร์ท่านผู้ชม ผมรู้สึกเหมือนมันจะเริ่มวุ่นวายขึ้นมาทุกทีแล้วเหรอท่านผู้ชม อุ้ยเชี่ยอะไรระเบิด โอ้สวย โอเค รู้สึกเหมือนมันจะชุลมุนไปทุกทีแล้วท่านผู้ชม นั่นนะ ผมงงมากทำไมซอมบี้วิ่งเร็วจัง เฮ้ย ตายซะหมด ผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะวุ่นวายขึ้นมาทุกทีแล้วเหรอท่านผู้ชม โอเค <laughs> สุ่มได้ อะไรวะ ผมก็ไม่รู้กันเขาเรียกว่าอะไร แล้วช่างเถอะ อืมสุ่มได้ยาพิษ โอเค รู้สึกว่าโทรศัพท์ผมเริ่มแหลกแล้วล่ะ โอเคขอจบคลิปเลยแล้วกัน ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ถ้าผลตอบรับดีผมจะทำต่อนะครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม บาย